หมดหรือเปล่า หมดไหมหมดไหม ติดนะครับโอเคเป็นบุญกุศลด้วยกันนะครับทุกคน ได้ไหม ได้นะเดี๋ยวให้บังส่งให้นะครับผู้ใหญ่นะ
6:46 นาทีนะครับ
ได้ไหม
อีกใบนะครับ หลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็ถ่ายรูปร่วมกับผู้ใหญ่บ้านและก็คณะกรรมการของวัด เขาเจดีย์หรือว่าวัดพระใหญ่นะฮะก่อนที่จะออก จาริกธุดงค์นะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
นั่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าหอให้นั่ง
นั่งอยู่เฉยนั่งอยู่เฉย เรียบร้อยครับ
นั่งนิ่งๆนะนั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆ
6:46 นาทีนะฮะ หลวงตาเริ่มเคาะคนแรกแล้วนะครับ อาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ 2565 หมายติดเลยนะฮะสะดุดเลยวันนี้ ลิ้นพันแล้วนะฮะ สาธุ เดี๋ยวยกมาไว้บนนี้เลยนะครับ ยกไว้นี่เลยครับ ลุกมาครับลุกมาเลย อนุโมทนาบุญครับกลับลาแล้วครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่มากครับผู้ใหญ่ดำสวัสดีครับผู้ใหญ่ดำครับสวัสดีครับ ครับครับขอบคุณนะฮะนี่ผู้ใหญ่ดำนะฮะอาตานี้ ครับ คุณป๋องก็เดินติดตามนะครับพร้อมเจ้าที่ของ พยาบาลจากโรงพยาบาลนาแกแล้วก็มีเฮียแผนนะฮะคอยเดินตามหลังนะครับ ถือนมขนมนะฮะไว้แจกเด็กๆแจกคนท้องคนป่วยนะครับคนพิการนะฮะเฮียแผนก็จะเดิน แจกตามหลังหลวงตาบุญชื่นเนี่ยทุกวันนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะฮะ 6:47 นาทีนะครับ เอาโทรศัพท์ลงก่อนนะครับ
โทรศัพท์อย่าไว้ในมือ
กระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังก่อนโทรศัพท์กระเป๋าตังค์
โทรศัพท์อย่าไว้ในมือนะครับโทรศัพท์อย่าไว้ในมือนะครับ สิ่งไหนที่อยู่ในมือคือสิ่งนั้นที่ถวายนะครับ
เดี๋ยวถวายเสร็จช่วยยกไปไว้ในวัดนะ
จะไปนิ่งนะครับ ยกมือขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นครับไม่ต้องก้มหน้านะ
เงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลยนะครับให้กำลังใจท่านเลย
เงยหน้าไม่ต้องก้มหน้าครับเงยหน้าขึ้นเลย
นะครับไม่ต้องก้มนะครับ
เงยหน้ามองเลยครับไม่ต้องก้มนะครับ
ยืดขึ้นนิดหนึ่งครับ มากละ
เงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้ามองเลยครับถ้านั่งได้นั่งครับถ้านั่งไม่ได้ยืนได้นะครับไม่เป็นไร
ครับขาไม่ดีก็ยืนได้ครับไม่เป็นไร น้ำดื่มเดี๋ยวแบ่งเป็นน้ำมงคลนะครับท่านเคาะเสร็จแล้วแล้วที่เหลือไว้ในวัดเลยนะครับ
อันนี้เป็นเพจของเพจทั่วไทยนิวนะครับเป็น
ทั่วไทยนิว
เพจที่ดังที่สุดในประเทศไทยครับตอนนี้ครับ
โอ้ไม่เลยครับ อาจารย์โกศลก็เพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดนครพนมนะฮะสวัสดีครับอาจารย์โกศลครับนี่ก็มาอุปถากนะฮะหลวงตาบุญชื่นด้วยนะฮะ ก็ ลูกศิษย์ลูกหานะฮะที่ศรัทธานะครับ
ยืนขอบคุณครับมองหน้าครับมองหน้าเลย
ก็
โทรศัพท์จะอยู่ในมือนะครับถ้าโทรศัพท์อยู่ในมือหลวงปู่จะไม่เคาะให้นะครับ
มี ทั่วประเทศนะฮะจากหลายจังหวัดนะ คุณป๋องนี่ก็มาจากร้อยเอ็ดนะฮะคุณป๋องนี่ที่เห็นเสื้อขาวเดินนำหน้านี่นะฮะ
ยกรับครับคุณพ่อยกรับขึ้นมาครับ
เดินทางของ
ของใครเอ่ยของใครครับไม่มีนะไม่รู้ของใครไม่อยู่ครับของไม่อยู่
พระอาจารย์ บุญชื่นนะครับ
โมทนาบุญนะครับ
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมา
เดินทางต่อ บรรดาพี่น้องก็เดินทางกลับ
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาสูงนิดนึง
แต่นั้นทุกท่าน
เดี๋ยวถ่ายให้
โอ้
อย่าบังกล้องดิ
อันนี้คุ้นๆนั่นเนี่ย
อย่าบังกล้อง
คุ้นๆนั่น
ท่านก็จะมีความสุขความเจริญในโอกาสต่อไปนะครับ และบรรดาพี่น้องนะครับ ตัวแทนของบรรดา พี่น้อง ผู้ใหญ่วิรัตหรือว่าผู้ใหญ่ดำ ช่วยกันเก็บ ของนะครับที่ต่าง และบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพราะว่าไม่รู้ล่วงหน้า ผู้ใหญ่วิรัตก็คุณทราบเองและบรรดาพี่น้องที่
มาจากสุราษฎร์ครับหลวงปู่
บ้านทองสูง สำนักสงฆ์บ้านเขาเจดีย์ก็คุณรู้ จากนั้นบางสิ่งบางอย่างก็อาจตกบกพร่อง
เมื่อกี้เนี่ยมาจากสุราษฎร์ครับหลวงปู่ เดินมากวาดถนนเมื่อกี้ตามมาจากสุราษฎร์นั่นน่ะ
ไม่ทั่วถึงก็ขออภัยนะครับ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้นะ
เพราะเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้รู้ล่วงหน้า
ไม่ใช่ครับสุราษฎร์ตัวเมืองครับตัวเมือง
ว่า หลวงปู่หลวงตาที่จะมาพักที่นี่ เราทำได้เพียงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว
อ๋ออีกคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งอยู่วัดหาดใหญ่
และบรรดาพี่น้องทุกคนที่ได้มาร่วมก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านก็จะพักอยู่แถว สี่แยกปฐมพร ถ้าหากว่าใครที่จะติดตามไป กราบไหว้บูชาท่าน ทำวัดเย็นพร้อมท่าน
ให้ท่านเดินไปก่อนให้ท่านเดินไปก่อนผู้หญิง
ก็ขอไปกันได้นะครับ จากนั้น ทุกอย่างนะครับช่วยเก็บกัน ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ
โกติขับรถแล้วตอน
สวัสดีครับ
จอภาพหน้าพระใหญ่
น้ำก็ ให้ไว้ที่ สำนักสงฆ์โกเจดีย์นะครับ เป็นสิ่งที่อภัยทานนะครับ ท่าน พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาไป เมื่อวานท่านก็ พวกยา พวก ที่จะใช้จ่าย นะครับ
วิทยุไม่มีอ่ะ มีไม่ได้เปิด
ท่านก็ให้ไปอนามัย
นี่ปกติจะได้ยินวิทยุ
นะครับเพื่อที่จะ
เสียงจากที่สอง
ได้เอาไปแจกผู้บ้านติดเตียงนะครับเมื่อวานก็ทางเจ้า ที่อนามัยก็มารับไปแล้วนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านเดินทางไปที่พวกเรามาถวายท่านไม่ได้เอาไป
เอากู้ภัยมาครับกู้ภัยมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว
ได้
จัดการเลย
ให้กับพวกเรา
มาเข้าหัวหน่อยเข้าหัวหน่อย
นี่ก็เป็นนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยสายชนนะฮะจังหวัดชุมพรหรือว่ามูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์นะฮะรอบที่แล้วก็มาช่วยนะครับในขบวนรอบนี้มากันอีกนะครับนี่
อย่าง
ขอบคุณน้องๆหน่วยกู้ภัยมากๆนะครับนี่โอ้น้ำมาถวายก่อนด้วยนะฮะ สาธุนะฮะอนุโมทนาบุญนะฮะ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นนะฮะเดินธุดงค์อยู่บนถนนหลวงหมายเลข41นะฮะหรือว่าถนนสายเอเชียเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะที่นะครับตามเส้นทางนะครับนี่จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนนะครับเนี่ยหน้าพระใหญ่นะครับ นั่งรอกันนะครับ ตลอดแถวเลยนะครับ สำหรับในเส้นทางวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะใช้เส้นทางถนนหลวงหมายเลข41นะครับหลวงตาท่านมองหลักกิโล
25 25 25 ชุมพรครับ
ใช้ถนนหลวงหมายเลข41เดี๋ยวจะไปตัดนะครับยูเทิร์นเข้าถนน หมายเลข360นะครับ มุ่งหน้าไปทางแยกโคกขุนกระทิงนะฮะใช่ไหมขุนกระทิงแยกโคกใช่ไหมเขาเรียกขุนกระทิงชาวบ้านเขาเรียกกันว่าขุนกระทิงแยกโคกนะฮะ ซึ่งหลายคนก็เรียกว่าถนนตัดใหม่ด้วยนะฮะที่เรากำลังจะเดินทางไปในเส้นทางนั้นจะคาดว่าจะถึงช่วงบ่ายๆนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะใช้เส้นทางนะครับตรงไปนะครับผ่านทางเข้าวัด ถ้ำสำเภาทองผ่านวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติจังหวัดชุมพร นะครับใครที่อยู่ในเส้นทางก็เดี๋ยวรอกราบไหว้ขอพรได้เลยนะฮะ โมทนาบุญนะครับกับทุกท่านที่มา ร่วมถวายสิ่งของกราบไหว้ขอพรแต่จริงๆแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาถวายได้เลยหลวงตาท่านไม่ได้ เอาอะไรนะท่านมาเดิน เพื่อโปรดญาติโยมนะฮะให้ญาติโยมรู้จักการให้ทานรักษาศีลภาวนานะครับท่านก็จะเทศทุกวันอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็บัญชีเงินฝากต่างๆเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่มีการรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าฝากเงินกับใครทั้งนั้นนะครับนี่ก็เป็นเจ้าที่นะครับ ของทางโรงพยาบาลนาแกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะนี่ก็เตรียมคัดแยกสิ่งของต่างๆไว้แจกนะฮะให้เด็กให้คนท้องให้คนป่วยคนพิการในเส้นทางนะฮะอ๋อให้แจกคนนี้ด้วยเหรอ นี่ฮะขนมนมเนยต่างๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะนี่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ เตรียมพร้อมเลยนะครับวันนี้ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ด้านหลังของขบวนนะครับก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะฮะ นี่เป็นรถนะฮะที่นำมาขนน้ำดื่มนะฮะ จากหน่วยกู้ภัยนะครับชุมพรการกุศลสงเคราะห์หรือ คนในชุมพรจะเรียกว่ากู้ภัยสายชนนะฮะก็มา นำรถมาในขบวนขนน้ำดื่มนะครับไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกในขบวนด้วยนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องหน่วยกู้ภัยต่างๆมากๆนะครับ ที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดี นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับท่านชมครับ นี่ปิดท้ายขบวนด้วยรถเก๋งคันนี้นะครับนี่รถปิดท้ายขบวนใช่ไหมครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีเมื่อคืนเจอกันแล้วเนาะตอนไปเป็นสเกลหน้าดูเส้นทางนะครับขอบคุณมากนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยสายชนนะฮะมูลที่ชุมพรการกุศลสงเคราะห์นะฮะและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีทุกท่านที่ตามรับชมครับเดี๋ยวพบกัน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ